เอา้าคือเล่นไรล,ล่ะเบงโูโก้เชียเข้าลงมาสตตีมแชร์ตัวนี้สเทียรกว่าสเตฟเฟิร์ตโบไลตี้นี่มันบกเข้ากัน บอวอโกฟาร์มเนี่ยถึงแล้วกูจะออกเลนมากลับมาเมื่อกี้หลุดเน็ตครับสองทัดทุกแฟนในมสเน็ตหลุดว้าไปก่อนเข้ามาแล้วแชร์เข้ามาแล้วเท็ตรงก็ได้เพืแบตตานี่ขันสนะฮาร์สคอนหาใส่จะแจกใส่คอผ่าบอกกูไลค์กดแชร์รถ แท็กห<า>มูสองคนก็พอแล้วนะหว,วหหยเนาะมึงเอาเงยางไว้ปะโว้ตูมองอึงเอาเงยางไว้มันเป็นแผนจื้อไว้มึง <c ười> จื้อไว้มันเป็นแผนโอ้ยโอ้ยโอ้ยคือพี่ลึกแท้มันเป็นแผน บอก,บอกคือพี่ลึกแค่ทีมได้อยู่ได้อยู่โมปั่นเอดมินนะเจ้าฮยฮึฮเฮึเอาไม่้อตายแล้วอย่าตายเชียว โอ้กูออกเครื่องคิดหาม่หนี่ายนโอ้ โดดบ่มึงถือศกอ้นแลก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 เอารถกูน้ำเซียวเซี่ยวเก่าวอเก่าอ่ะ้จมสอ๋ออ๋อโอ้ยยาย่าเอาไรล่ะกูอ๋อ Tìm thấy chị không thấy chị hai nắm chịu chỗ chỗ chưa chắc chắn chưa chắc cho hết chắc chắn chưa chưa chắc chắn chưa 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 ตาทีม่มาโออกมันเป็นยังไงบอ่บอะไรล่ะบ่โอ้มันมันคื้ยืนแล,ะละะ้วล่ะวะเนตลุดบ่จักเต้นา,นเนาน่าแมนเน็ตรรุดปย่านรุ่งแรงตัวหลบด่ามุมเริ่มอา,ารมณ์ขึ้นแล้วประกาศสวรรเริ่มอารมณ์ขึ้นแล้ว

ลอลงมาไหมกโอ้ไปเห็นสันออกก่อนเชียวออกก่อนนี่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 ออกแล้วได้อยู่ได้ออกก็ออกกนเชีย วยเอาเลยเอาเลยงงเก่งไหม Well play well นี่นงงเก่งอไอ้สัตว์ตนขนั้นมาสิขานะลงมาตาม่ำ oh, <man. S 1> ขึ้นไปสูง oh, <man. S 1> ขึง้นขึ้นไปสูงอยู่กับแลนเอาประทงงัง จะื่อกันไหมเออลืมลืมลืมมันฟาร์มอยู่นะพวกนี้นะ,ะลุมรวมรวมเชียวเป็นแผลชื่อไว้ไวายซื้อไอ้น่ะเก่าะ <c oughs> <c oughs> Hàm nắm Mà mẹ Phá bà đăng của đượt lúc lưỡi mấy bay, chị ta lúc bay, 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 lúc Bố đột bay, lúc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  เปลี่ยนเคดิ้งโดดมาอย่างวะโดดมาอย่างหวยกันมันโดดมาอย่างโดดมาทำสกิลซีนี้แย่เฮ้ยโจมึงไปรอดไหมกูมีกูมีเงินเติมเลือดกูมีเงินเติมเลือดเบิ่งดูมันเชียร์เป็นไงดูชินนอกนี่นะแย่เนี่ยเอาลูกบอกแดนเอาลูกบอก มาชหน ی, ีเซียวหนีโอ้ยยากูรอดยามันหนีมึงมึงหนีให้มันได้กูรอดละกูเอาลีลาลีลากูกันกฮะขอเลี้ยงปู่ต่อยอะไรอะสุดโต่งโอ้ลืมเบิ้งกันฮานาบิลืมเบิ่งฮานาบิฮานาบิเชิงนี่นะ ฮารบิยังบริตายเฮะเครือค่องแน่น,นึงละมนหางเงินมันหากเงนได้เปไยหลายนะโอ้ยเห็ดเชงไหนวะเอ็มเอ็มเอะมีคนมเจอบป้อมเฮียนเว้อยู่ลอบฟามแบบมาดูสิ่ง เล้วยิมสองตัวต да. เอ uh> งเนาะโอ้ยเจียวเออแมนนี่ตายเจ้าโอ้แล้วละตายเอ็งเบ uhm ิ่งไหมป้ารีพอร์ตเดือกบุวไหวเลยแมนเจอแล้วนี่คือควายเรอวะรีพอร์ตโลด ปนนลิลฮอตสองพัน 2, ตาเป็นบ้าบอกว่าอย่าเอาเลระลุเป็นลุ้นแม่